ครับสวัสดีครับ
สาวๆด้วยนะฮะ
ว้าว เราไม่ได้มาเยือนที่นี่นานพอสมควร
โอ้
ผมตื่นเต้นเหมือนกันนะ
จริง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 ที่
เดินหลงเหมือนกันเมื่อกี้
หลงทาง
หลงทางหลงเธอด้วย โอ้ มันร้อนจริงๆเลยแถวนี้อ่ะไหนมีใครเดินผ่านไปผ่านมาแล้วสงสัยบ้างไหมครับว่าไอ้หนุ่มหกคนนี้มันใครกัน สงสัยเหรอครับ
สงสัยครับ
ก็สงสัยต่อไป อ่าหยอกเล่น
เอ้ย
เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันก่อนครับ
ครับผม เอ้ยโย PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะชื่อเสียงเรียงนาม
จัดไป
สวัสดีครับโชกุน PROXIE ครับ
สวัสดีครับวิกเตอร์ PROXIE ครับ สวัสดีครับกัน PROXIE ครับ
สวัสดีครับน้องมี PROXIE ครับ
สวัสดีครับคิม PROXIE ครับ
สวัสดีครับกรณ์ PROXIE ครับ เอาล่ะ จบกันไปกับเพลงแรก
จริงจริง
ไหนมีใครอกหักไหมอกหัก ใครหักอกเนี่ย
หักเหรอ
อ่า ไม่ใช่กรณ์ผมไม่หักอกใครเรียบหรอกนะ
เหรอ
เพลงต่อไปเนี่ย ยังไงครับพี่คิม
เพลงต่อไปไม่ตะกี้สถานะเบอร์ไปแล้วซึ่งเอาจริงว่าบางคนนี้ทีเนี้ยยังรู้สึกว่าไม่ตื่นเลยเมื่อกี้แบบชัดมากครับบางคนยังแบบ
เบอร์ไปแล้ว ยังงงอยู่ปกติมาเพลงสุดท้าย
ปกติมาเพลงสุดท้าย
ยังงงอยู่
วันนี้เบอร์มาก่อนไอเบอร์มาก่อน
เบอร์มาก่อน
แต่ถ้างั้นไม่เป็นไรครับผมเพลงต่อไปเราสามารถเช็คได้เหมือนกันขอลองเช็คได้ไหม
เช็คได้
มันจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนเพื่อนที่เธอไม่รักรักเธอรักเธอคนที่เธอไม่เคยสนใจสนใจ
อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย
เขาไม่เคยมองผ่านเธอ
เธอมาผ่านตา
ที่เธอพูดออกมาได้มันก็
เพลงนี้มีชื่อเพลงว่าที่ไม่รักครับ ต่อนะ
แล้วสองเพลงกับที่ไม่รักกับคนไม่คุยชอบไหมฮะสุดยอดมากเลยครับทุกคนเอาล่ะหายไปไหนหนึ่งคน
เฮ้ย หายไปไหนหนึ่งคน
เฮ้ย
ใครหายไป ที่เป็นเจ้าของเพลงเริ่มก่อน ที่เป็นเจ้าของ
พรุ่งนี้อ๋อเป็นพรุ่งนี้โอเค
ใช่ คือพรุ่งนี้ถ้าเห็นคุณแอบเดินตามสาวก็คือแอบดูพี่แบมแบมนะ
<laughs> เอาล่ะอุ้ยตรงนี้อ่ะหลายๆคนคงเดาออกแล้วว่าต่อไปจะเป็นโซโล่
ว่า จริงเหรอ นี่เดาไม่ออก คุณเดาไม่ออก
อ้าวกลายเป็นว่าฉันเฉลยเหรอ
เพลงฉันลงไปข้างหน้าด้วยดีกว่า
เฮ้ยนายก็เป็นโซโล่เหรอ
สร้างตำนานอีกแล้วน้องชายผม
จริงจริงจริงอ่ะวันนี้ใครอยากฟังโซโล่ของใครบ้างฮะทุกคนเลยใช่ไหมฮะอ่ะวิกเตอร์ลองเริ่มก่อนสิ
เอ่อนะครับ Music let's go.
จะได้ฟังไหมเนี่ยวันนี้ ตึงตึง ตึงตึงตึง
เธอรู้ว่าใครฉันฉัน เธอไม่รู้ใครฉันฉันก็ไปกัน
เดี๋ยวลองเด้งจังหวะสักนิดนึง เฮ้ย
ฉันไปกับเธอไปกับเธอไปกับเธอ
ร้องตามได้ร้องมานะฮะ
อะอะไรนะครับ เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ผมว่าร้องตามได้ลองร้องมาฮะทุกคนแบบอ๋อ
ไม่เขาเราลองท่อนฮุกไง
อ๋ออ่ะ
อ่ะ
คนในใจ
ทุกคนในใจท่อนฮุก
คน
ตึง เป็นฉันโดนแกล้งปะ ตึงตึง
เดี๋ยวฉันหาไม่เจอเดี๋ยวมันคือท่อนฮุกเหรอ
เอา intro ไง intro ไง
อันนี้มันท่อนแรกท่อนแรกปะ
ท่อนฮุกเอาท่อนฮุกดีกว่าท่อนฮุก
เอ่อ
one two three let's go
จังหวะจังหวะ
เป็นคนไม่คนในใจสามช่าไง เอาใครอยากฟังคนในใจสามช่ามั่ง อยากฟังใช่ไหมพี่การทำได้ป่ะโอ้ยทำได้อยู่แล้วคนนี้สบาย
ครับครับลองดูก็ได้ครับ
ลองดูไหม
อ่าลองลองลอง
one two one two three มา
เธอไปไหน ฉันก็พร้อมจะไปใจวันที่ไม่ได้เจอเธอต่อให้ต้องลำบากสักหน่อยก็พร้อมเผชิญต่อให้เดินหายไปก็ตามไม่ว่ามันจะหนาวฉันก็พร้อมจะทนถ้าได้เจอคนข้าง
เหนื่อยไหมฮะ
เหนื่อยละ
ทำเองเหนื่อยเอง
ทำเองเหนื่อยเอง
ทุกคนรู้ไหมว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่คือ การฆ่าเวลา เพื่อรอให้หนุ่มหล่อของเราเนี่ยซับหน้า
โอเคครับโอเค
ก็คือวิกเตอร์นั่นเองไปซับหน้าไปไปเร็วซับหน้า
โอ้โห
โอ้โห ไม่จริงปะ
นั่นไง
พอยังเนี่ย
เราเลยเราเลยโอเค
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมได้ยินเสียง
เอาเลยเอาเลย
อะไร
ชอบเห็นความสามัคคี คุณจะขึ้นแค่คำเดียวนะ แค่มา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 หนึ่งสองสามแค่
ตอนตอนนี้จังหวะฝั่งนี้นำฝั่งนี้อยู่นะฮะ ฝั่งนี้เร็วกว่าอยู่นะฮะ ฝั่งนี้ยังคงเร็วกว่าฮะ
เอางี้เอางี้ จบวันนี้เดี๋ยวเราไปเรียนกันนับจังหวะกัน โอเคไหมโอเค
เราช่วยกันไปต่อจังหวะใหม่
อ่ะของดีดีกว่าของดีดีกว่า
ของนี้ดีกว่า ของนี้ดีกว่า ของนี้มันจะมีท่อนท่อนช่วยกันคอรัส ท่อนช่วยกันคอรัส เพราะฉะนั้นทุกคนช่วยของดีหน่อยได้ไหมฮะ One two one two
อ๋อ
มันอาจจะเป็น
มันอาจจะเป็น ทำให้เธอ อาจจะเป็นลมที่อยู่ที่พัดมาทางนี้
ดังกว่านี้ได้อีกหรือเปล่า
มันอาจจะเป็น ที่พาให้ฉัน ใครที่ทำให้ฉันเศร้า แค่
เพราะมากเพราะมากเมื่อกี้
เพราะมาก
ซึ่งเพลงต่อไปเนี่ยอยากให้เป็น someone ของเธอ
ผมว่าได้อีกผมว่าได้อีกคนต่อไปนะอ่ะ เฮ้ย
ขออนุญาตไปตามหาเจ้าของเพลงครับ
เป็นไงครับโตพอไม่เป็นสมันของกรได้ยังฮะ
อ่า
ครับ
พี่เยี่ยมเลย และอ่า
เริ่มไปแล้วเริ่มไปแล้ว มีคนบอกว่าแม่อยู่นี้ไหนมียายไหมครับ มียายแถวนี้ไหมครับ ยาย
เอายายครับยายครับ อ๋อยายของวิกเตอร์ใช่ไหมฮะ
ยายพี่กันนะครับ
ฮะ
ไหนขอเสียงยายพี่กันหน่อยครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ต้องถามว่า
เออ
อายุเท่าไหร่มาเป็นยายพี่กัน
คือคือตอนเป็นมัมมี่ผมก็ว่าโอเคนะฮะพอเป็นยายผมแอบคิดนิดนึงนะฮะจริงเหรอฮะจะเป็นจริงเหรอ
ศูนย์หกไงไม่เป็นไรหรอก
<laughs>
ศูนย์หกไง
ครับอะไรก็ได้ครับเป็นอะไรก็ได้ครับ
จบไปแล้วกับหนึ่งเพลงโซโล่ Someone Someday นะครับ เพลงต่อไปเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเพลงที่
ทำไมครับทำไมครับ
มันยังไม่ปล่อยเลยสิ ล้อเล่น
เฮ้ยพูดไปเรื่อยครับอย่าเชื่ออะไรมากครับช่วงนี้
อะไร พูดไป
แต่เป็นเพลงที่มันแต่งด้วยอีกหนึ่งเพลง
โอ้ my god โรตี
เฮ้ย
โรตีใส่
นี่ใส่ไข่
งงเลยหลายหลายคนงงกันนะครับ ต่อไปเป็นเพลงที่ร้องได้ให้ช่วยกันร้องดังๆได้ไหมครับ วันนี้ต้องช่วยกันปั๊ม energy โอเคไหมฮะ เอาเลยไหมครับ
เอาเลยครับ
นะคะเสียงดีไม่มีแผ่วเลยอ่ะมาพูดคุยกันสักนิดนึงนะคะซับหน้าซับตากันซะหน่อยเนาะมินิคอนเสิร์ตแบบรัวๆเลยอ่ะวันนี้มาถึงที่งานค่ะ รู้สึกยังไงบ้างเจอ user มาให้การต้อนรับกันแบบอบอุ่นขนาดนี้ค่ะ
ครับก็รู้สึก
อ่ะแล้วอาจจะติดคนเยอะไปหน่อยเวลาไปคาเฟงคาเฟ่สามารถลบได้เลย ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยบางทีเราจะต้องซื้อแอปเพิ่มเติมใช่ไหมก็จะ
search ชื่อ proxie ครับ แล้วก็ถ้าแบบใน Instagram ก็เหมือนเข้าไปดูใน following อะไรก็มีแบบเออวิกเตอร์กรคุณพี่กันองลีชมพู
ครับผม
ฝากติดตามด้วยครับผม แล้วก็มีเพลงใหม่แน่นอนครับ เดือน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 นี้
จะมีเพลงใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ยังไงอองลีเล่าเลย
ใช่ครับ
ก็
ช่วยด้วยค่ะ
มันมีด้วยเหรอท่าเนี้ย
อ่า
ไม่แน่ใจนะ ก็รอดู
โอเคค่ะ
เพลงใหม่มีแน่นอนครับ เพลงใหม่มีแน่นอนแล้วก็ไม่นานเกินรอแน่นอนครับผมบอกเลยว่า เพลงนี้จะมีอะไรที่ใหม่มากจริง ๆ แล้วก็รวมถึงแบบท่าเต้นด้วย ซึ่งเมื่อกี้เห็นอองลีทำท่าผูกเชือกรองเท้า โอ้ my god น่าสนใจใช่ไหมรอติดตามค่ะ
เออ
โอ้ my god มึกค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ เจอกันนะครับทุกคน
นี่
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบ ไปฮะ
สวัสดีครับ
น่ารักมาก เอาไหนส่งเสียงส่งท้ายหน่อยค่ะ น่ารักมากนะคะ ต้องบอกว่าสมแล้ว